อยากอยู่ในหมู่บ้านที่มีทะเลสาบตรงกลางขนาดใหญ่กับคอนเซปต์ Oxygen Community ที่นี่เลยค่ะ Econ Nature บางนา by Prinsiri ที่ออกแบบมาเน้นให้ผู้อยู่อาศัยใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น บ้านหลังนี้เป็นแบบคาโนล่าสไตล์โมเดิร์น ลงเสาเข็มเท่าตัวบ้านบริเวณที่จอดรถเพื่อเพิ่มความแข็งแรง มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว และ 2 ที่จอดรถ ceiling ในบ้านสูงถึง 2.75 เมตร ให้ความโล่ง โปร่ง สบาย วัสดุอุปกรณ์คัดพิเศษระดับพรีเมียม โดยชั้นล่างมีห้องอเนกประสงค์แบบนี้ให้ด้วยนะ ปรับเป็นห้องนอนได้เลย ชั้น 2 ของบ้านมี 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนอนเป็นห้อง Master Bedroom มี Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว เหมาะสำหรับคุณพ่อและคุณแม่สุดๆ อีก 2 ห้องนอนก็มีขนาดใหญ่เช่นกัน สามารถสร้างเป็นห้องนอนของลูกๆได้ ให้ความเป็นส่วนตัวและสามารถอยู่ได้จนโตเลย และพื้นที่ข้างบ้านก็สามารถจัดเป็นสวนไว้พักผ่อนหย่อนใจได้เช่นกัน ส่วนกลางของโครงการที่นี่ใหญ่มาก มีพื้นที่กว่า 4 ไร่ มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ ห้องฟิตเนส Co-working Space Kids Room สำหรับคุณหนูๆ และวิวทะเลสาบส่วนกลางสวยมาก ใครเห็นก็ต้องหลงรัก ระบบความปลอดภัยหนาแน่นด้วย Double Gate Security เดินทางเข้าเมืองก็สะดวก ใกล้ทางด่วนเพียง 5 กิโลเมตร และสนามบินสุวรรณภูมิเพียง 30 นาที ใครเริ่มหลงรักที่นี่แล้ว เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Oxygen Community กันนะคะ ที่ Econ Nature บางนา by Prinsiri สนใจลงทะเบียนคลิกเลย หรือโทร 1753